สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นอกจากสงกรานต์มีข้าวเนาะ เป็นสินค้าพื้นบ้าน เป็นสินค้าที่ชุมชนทำเอง เป็นสินค้าที่เฮาเฮ็ดกับมือเฮาแล้ว สงกรานต์ยังมีสินค้าที่เป็น เนี่ยค่ะ เป็นยาเส้นเนาะพี่น้อง เป็นยาเส้นสำหรับทำยา บางคนเขาเจ้าจะซื้อหาไปไว้ถ้าเฮ็ดยาฆ่าแมลงพี่น้อง บางคนก็ซื้อไปสำหรับสูบไหมของผู้ชาย แต่คนส่วนใหญ่สั่งสงกรานต์ส่งไปเพื่อทำ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ทำยาฆ่าแมลง ผสมน้ำ แล้วก็พ่นฉีดค่ะ ป้องกันเพลี้ย ป้องกันแมลงที่มากินผักพืชของเขาได้ เป็นการนำพืช หรือว่านำต้นพืชของเราเนี่ยค่ะ มาปรับปรุงให้เป็นยาแทนสารเคมีได้ค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ เราขายกิโลละ 220 บาท แต่ถ้ามีค่าส่งด้วยนะคะ มันจะเพิ่มมาอีก 50 บาทค่ะ ต่อกิโลนะคะ สวัสดีจ้า